สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนของ เจ้า Celerio กันนะครับ คันนี้ออกมาได้ 2 ปีละ มันเริ่มมีการขาดบริเวณ ยาง ด้านข้างนะครับ ทั้ง 3 อันเลยข้างหลังด้วย เขาก็เลยลองสั่ง ของ 3M มานะครับ ทางร้านค้าออนไลน์ ก็จะเป็นแบบ ก้านในตัวนะครับ คือเขาเรียกก้านซิลิโคนหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ คู่หน้านี่300ประมาณ380 บาทนะครับ ลืมบอกไป ก้านตัวซ้ายนี่จะยาวอยู่ที่ 14 นิ้วนะครับ ส่วนก้านตัวขวาเนี่ยจะยาวอยู่ 21 นิ้วนะครับครับ นี่ 3M 21 กับ 14 นิ้วนะครับ ต้องเป็นแบบตะขอด้วยนะครับ เป็นแบบตะขอก็คือ เกาะเข้าไปแล้วก็ล็อกนะครับเราลองมาเปลี่ยนกันดู แบบวิธีถอดนะครับ ก็ หัก ประมาณ นี่ให้มันได้ 90 องศานะครับฝืนๆนิดนึง นี่ครับมันจะมีสลักตัวนี้ กดเข้าไปแล้วก็ดึงออกได้เลย นี่นะครับ พอดันออกมาแล้วก็ พับกลับมาคืนนิดนึงนะครับออกมาแล้ว นะครับ ของเจ้า 3M ตัวนี้นี่มันก็จะมีฝาครอบนะครับ เราก็ต้องเอาฝาครอบขึ้นมา เสร็จแล้วก็ ตะขอเข้าไปนะครับ มืดนิดนึงใกล้จะค่ำ เอาฝาครอบ ไว้ด้านบน ครับ เสร็จแล้วก็คล้องเข้าไป อันนี้เป็นของ 3M นะครับ ของยี่ห้ออื่นก็อาจจะมีวิธีใส่คนละแบบ มองไม่ค่อยเห็น เนี่ยครับน่าจะเข้าละแล้วก็ล็อก แก๊ปนะครับ เสร็จแล้วเราก็ลูด ตัวนี้จะเป็นสีเขียวๆเนี่ยจะเป็น ตัวกัน ใบปัดน้ำฝนมัน โดนกระแทกนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย ครับเช็คดูนะครับ ตัวเก่ากับตัวใหม่ ไซส์เท่าๆกันเลย ด้านขวาก็ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันจะยาว 21 นิ้ว ครับ รูปแบบนี้ก็จะ มีราคาแพงกว่าแบบโครงอลูมิเนียมนะครับ มันจะมี 3M ที่เป็นโครงอลูมิเนียมเหมือนกัน ก็ 200 ต้นๆนะครับ เจ้าก้านลักษณะนี้จะ เป็นโครงซิลิโคน นะครับ ก็จะเกือบเกือบ300นะครับ ก็เลือกดูนะครับ ตั้งฉาก
เดี๋ยว
กดสลักนะครับ
อืม
กดสลัก ดัน ออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ทำเช่นกันนะครับ ดึงฝาครอบออกมาก่อน ครับ อย่างนี้นะครับ ฝาครอบมัน เสร็จแล้ว สอดเข้าไป
อ่า
ให้มันดังแก๊กนะครับ ดังแก๊ก
อืม
ดึงตัวครอบยาง เช็คความยาว นี่ครับ เบอร์เดียวกัน เดี๋ยวเราจะลองไปถ่ายจากในรถดูนะครับว่า มันกวาดได้ สะอาดไหม หรือว่าเป็นทาง เหมือนข้างซ้ายมันจะเป็นมีเส้น นี่จากในรถนะครับ มันมืดแล้ว มองไม่ค่อยรู้เรื่อง ด้านขวารู้สึกจะกวาดสะอาดดีนะครับ ด้านซ้ายจะมีปลายๆที่ มีเส้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้น่าเกลียดมาก มีเส้นแวบๆนะครับ ก็อาจจะเป็นกับ กระจกเราไม่ค่อยสะอาดด้วย โอเคนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ เผื่อใคร อยากเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนเองนะครับ ก็ทำได้ไม่ยากนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ